เราไม่ได้ทำคนเดียวนะคะ
เวลาเรียกปูดอนทีไรให้เขาแบบนามสกุลแซงใช่ไหมจะเรียกแซงทุกทีเลย
ก็ กัน
สวัสดีค่ะน้องเราค่ะสวยคุณมาทำบุญเจ้าพูดงานดำให้เด็กๆนะคะ
ดำถึงอยู่นะคะ ทำความ
เครื่องนึงที่ชาร์จแบตไม่รู้จะหายไปไหนไม่ใช้กับคนอื่นก็ไม่ได้
อีกแล้ว
เดี๋ยวขอกวาดแป๊บหนึ่งนะคะ
มันก็
เหลือแค่นี้ใช่ไหมที่ถูอะ ที่มันหักกันเหรอที่มันทิ้งหักกันเหรอที่มันหักได้มันจะไม่ไหน แต่ว่ามันก็มันไม่ได้ยาวๆอย่างที่เรา
นี่มันบาด
เออ
เพราะว่ามัน
ตรงตรงนั้นใช่ไหมตรง
มันก็ระวังเอามันคมอยู่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้งสามสิบเอ็ดท่านนะคะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ต่อ ให้พี่นะคะ ช่วย ปัดแล้วถูนะคะ เอฟ ซี นี่ ฝั่งนี้ต่อนะคะ ฝั่งนี้ต่อเนาะ แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ สมัครสมานสามัคคีนะคะ อยู่กันอย่างพี่อย่างน้องก็มีความสุขเนาะขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับไลฟ์นี้เนาะ หนึ่ง กว่าหนึ่งเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้ว เจ็ดโมงสี่สิบสามนะคะเหลืออีกสิบเจ็ดค่ะดูบรรยากาศไปเนาะ สลับสับเปลี่ยนไปดู หน้านะคะ เจ้าของช่องก็โอ้โห <laughs> คุณหวานหวานขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณหวานหวานนะคะ วันนี้ทำนึ่งข้าวเสร็จแล้วก็ออกมาก็มีคนช่วยนะคะ ปัดกวาดเช็ดถูช่วยกันช่วยกันเนาะก็จะเสร็จแล้ว <laughs>
น้ำไหลถึงไหนแล้วทีนี้โอ้
ฮะ ถ้าพี่รอไม่นะก็เดี๋ยวแม่ถินทำเองเด้อ
ไม่ใช่พี่นี่ขอน้ำหน่อย
เออ
ไม่ออกน้ำไม่ได้
<laughs> ขอบคุณเช่นกันนะคะ ช่วยกันช่วยกันคนละไม้คนละมือก็เสร็จ
แหมนอนบ้านใหม่เลยนะ
สบายเนาะอุ่น
ไม่ต้องทำให้ยาก้
สบายไปแล ว
เห็นไหมไม่ต้องทำให้ยากนะ
ช่วยกันช่วยกันนะคะเดี๋ยวจะรดน้ำ
นอนอยู่ๆก็มีบ้านแล้ว
เอออยู่ดีๆมีบ้านอยู่ดี
ต้นไม้ เดี๋ยวจะช่วยดึงสาย
ให้อยู่ก่อนปีใหม่เลย
เอออยู่
ยางนะคะ
ฉลองปีใหม่
ก่อนปีใหม่เออ
เฮ้
เดี๋ยวก็อยู่ตรงโน้นทีตรงนี้ทีก็ครบเดือนแล้ว
ย ใครจะโชคดี
เออ เออใครจะโชคดี
เหมือนที่
เออ
นี่ว่าขอบคุณมาก
มีคนสร้างบ้านแล้ว
ถึงไหนแล้วพี่เฮนนี่ ตอนนี้ถึงไหนแล้วรดน้ำนะไปนู่นบ่
ยังไม่ถึงไหนเลย
<laughs>
ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลย อยู่แค่นี้ยังได้แค่นี้แหละ
เดี๋ยวก็จะไปเอาไปตรงนี้บ่หรือจะ
เอาไปทางนี้ก่อน
อืม
แล้วค่อยกลับไปทางโน้นมาถึง โอ้ย
ถ้าเหนื่อยแล้วก็เปลี่ยนกันเดี๋ยวช่วย เพราะว่าทำนู่นเสร็จแล้ว นี่นะคะ
ถ้าทำสองคนมันจะไหว
เดี๋ยวเอากล้องพี่ฮันนี่มาก่อนนะคะ ดูดูดู โอ้ยบรรยากาศยาม เย็นเย็นนะ
นี่ก็ติดแล้วนะคะ เรารดน้ำแค่นี้ก็ติดแล้ว ฟังเพลงดนตรีไปนะคะ เอฟ ซี
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ทำแป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้ว มาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ทีก็น้อยน้อย เอฟ ซี ไม่รู้ไปอยู่ไหนสงสัยไปอยู่กับเอฟซีหมดแล้ว เอฟ ซี ก็ไปอยู่กับเอฟซีหมด
อยู่กับแอดชิดหมดแล้วบอค่ะ เอฟ ซี